สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะวันที่ 2 ตุลาคม 2565 นะคะ แม่ตาลก็มีข่าวสารดีๆนะคะ มาอัปเดตแล้วก็มาบอกต่อเช่นเคยนะคะ เพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ได้ไขข้อข้องใจนะคะ วันนี้ก็จะมาในเรื่องของค่าก๊าซหุงต้มนะคะ ที่กำลังเป็นประเด็นเป็นข้อสงสัยอยู่ณตอนนี้ว่าทำไมขึ้นให้แล้วนะคะ เพิ่มให้แล้ว 100 บาท แต่ทำไมยังใช้ได้แค่ 45 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ใช้สิทธิ์นี้อยู่นะคะ ยังหาคำตอบนี้ไม่ได้ คลิปนี้แม่ตาลมีคำตอบให้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาทั้งหมดเช่นเคยนะคะ แม่ตาลขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของแม่ตาลด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ขยายระยะเวลานะคะ มาตรการบรรเทาผลกระทบราคา LPG โครงการยกระดับความช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แก่ผู้ที่มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ นางสาวนันทิกาทังสุพานิชนะคะ อธิบดีกรมธุรกิจพลังงานเปิดเผยว่านะคะ คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมานะคะ เห็นชอบการขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาผลกระทบราคา LPG โครงการยกระดับความช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแก่ผู้มีรายได้น้อย ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จาก 45 บาทนะคะ ต่อคนต่อ 3 เดือนนะคะ เพิ่มให้อีก 55 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน เป็น 100 บาทนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม 2565 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 นี้ ปัจจุบันนะคะ กระทรวงพลังงานอยู่ระหว่างขอรับจัดสรรงบประมาณนะคะ รายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 งบกลางนะคะ รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะคะ และจะเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อขออนุมัติงบประมาณตามขั้นตอน ซึ่งคาดว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะสามารถใช้สิทธิ์ส่วนลดเพิ่ม 55 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน ได้ในช่วงปลายเดือนตุลาคม 2565 เป็นต้นไปนะคะ โดยกรมธุรกิจพลังงานจะแจ้งวันที่เริ่มต้นใช้งานให้ทราบโดยเร็วที่สุดนะคะ ในระหว่างการขอจัดสรรงบประมาณ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ยังคงสามารถใช้สิทธิ์ส่วนลด 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือนได้ตามปกตินะคะ ก็คือสรุปง่ายๆนะคะ ช่วงแรกใช้ตัว 45 บาทไปก่อนนะคะ ไอ้ 55 บาทหลังเนี่ยต้องรอนะคะ ก็คือคาดว่าจะเป็นปลายเดือนตุลาคมนี้นะคะ และก็ต้องดูมาตรการอีกทีหนึ่งว่า55บาทหลังเนี่ยจะใช้ได้เมื่อไหร่อย่างไรนะคะหรือจะถูกล็อกไว้ตามมาตรการเดิมคือให้ใช้ต่อคนต่อ3เดือนนะคะคือจริงๆแล้วส่วนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของประชาชนนะคะมันเกิดจากความล่าช้าของงบประมาณนะคะเพราะฉะนั้นก็ คาดว่าน่าจะต้องขยายระยะเวลาให้เราเพิ่มนะคะเพราะว่างบประมาณมันมาไม่ตรงกันแต่เราต้องการที่จะไปใช้แล้วนะคะส่วนนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งพร้อมกับวันที่จะสามารถใช้ตัว55บาทหลังนี้ได้นะคะ คลิปนี้นะคะแม่ตาลก็มาไขข้อข้องใจให้แล้วนะคะเพราะว่า ทราบมาว่าหลายท่านนะคะไปใช้แล้วพอไปรูดจริงๆนะคะก็ใช้ได้แค่45บาทก็ตกใจว่าอ้าวแล้ว55บาทมันหายไปไหนในเมื่อเพิ่มให้แล้ว สรุปเพิ่มให้จริง จาก45เพิ่มอีก55เป็น100แต่งบประมาณยังไม่มาใช้45บาทแรกก่อน55บาทเดี๋ยวตามมาข้อมูลข่าวสารนี้นะคะแม่ตาลต้องขอขอบคุณเพจกรมธุรกิจพลังงานกระทรวงพลังงานนะคะที่ โพสต์ไว้นะคะและแม่ตาลก็ได้นำข่าวสารนี้นะคะข่าวสารดีๆมาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะถ้ามีข่าวสารอัปเดตมีข่าวสารเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงในเรื่องไหนนะคะแม่ตาลจะรีบมาทำคลิปบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องแม่ตาลและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ